สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองออรังกบัดนะครับ แล้วก็พักอยู่ที่โรงแรมไกลาดซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่หน้า ถ้ำเอโลล่านะครับ ซึ่งเป็น มรดกโลกของยูเนสโกหรือว่าหรือเรียกว่า World Heritage นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ เรามารีวิวขนมกันก่อนดีกว่า นี่ เพียบเลยนะครับ โอ้โห เพียบเลยอะ ป้าตีโทนะครับ นี่ แนะนำเลย คุกกี้ครับ คุกกี้มาริโน ช็อกโกแลตชิพ อร่อยจริงครับ อร่อยจริง เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะ เรามาดูในถุงว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ โอ้โห แม็กโปรตีน ยอด choc chip นี่ อะไรเนี่ย Crunch อ๋อ คล้ายๆกับบ้านเราเนาะ ขนมบ้านเราก็ ก็ ก็มีนะอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ Nutri Choice นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวโอ๊ตคุกกี้นะครับ คุกกี้ข้าวโอ๊ต อันนี้ก็อร่อยนะ อร่อยไปหมดเลยอะ แล้วก็นี่ Taj Mahal อันนี้อะไรเนี่ย Tea bag อ๋อ น่าจะเป็นชาครับ อันนี้เป็นชา Taj Mahal โอ้โห แพ็กเกจสวยหรูนะครับ แล้วก็มี นี่เลย นี่ นมกล่องนะครับ น้ำหมักสีดา เอ้ย ไม่ใช่นะครับ น้ำ ฝรั่ง น่าจะน้ำฝรั่งนะ อะไรเนี่ย หมักฝรั่ง เอ้ย ฝรั่ง ฝรั่ง น่าจะใช่นะครับ เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะ อืม อย่างนี้ น้ำส้มนะครับ อะไรอีก อันนี้ mango นะครับ น้ำมะม่วง น้ำมะม่วงนี่ number one เลยนะ อร่อยครับ ของอินเดีย เมื่อเช้านี้ลองโยเกิร์ตมะม่วงแล้ว อร่อยมากเลย เขาแจกบนเครื่องครับ เขาแจกบนเครื่อง โอ้ เยอะแล้วเนี่ย อะไรมั่งเนี่ย อันนี้ น้ำมะพร้าวนะครับ มะพร้าว เลือกมานี่เต็มเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้ อันนี้อะไร noodle ก็คือ มาม่าบ้านเรานั่นเองครับ นี่ อันนี้รีวิวของกินโดยเฉพาะเลยนะ มีอะไรอีก อันนี้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับ เอ่อ กับอะไรนะ อ่า นมถั่วเหลืองนะครับ น่าจะใช่นะ โซยา โซยานะครับ โซยาหรือเปล่า โซยา อันนี้ ก็เป็นมาม่าอีกรสหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นแกง แกงเขียวหวานไหม ต้องลองนะ แกงเขียวหวานอินเดียจะเป็นยังไง แต่อินเดียนะเขาจะกินอะไรหวานหวานครับ นี่คิดแคทก็มีนะ คิดแคท คิดแคท เดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสจะไปกินเลนะฮะ ขนมเลอินเดีย นี่นัด อะไรนะ ขนมถั่วตัด <laughs> บ้านเรา อืม อร่อย เคยกินแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้กาแฟ ไม่รีวิวดีกว่าเดี๋ยว มีเจ้า เอ่อ มีเจ้าของ เอ่อ มียี่ห้อด้วยนะครับ เออ นี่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  อยากจะแนะนำครับ อันนี้ อร่อยจริงไม่จกตา Dairy Milk นะครับ ของอินเดีย แซ่บแซ่บนะครับ ขนมของอินเดียเนี่ยนะครับ มักจะตรงปกนะครับ ไม่เหมือนของไทย ของไทยนี่บางทีข้างหน้านี่แบบโหไส้ทะลักอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอเปิดออกมาแอแงะ น้อยเดียวหนึ่ง เหมือนกับขนมปังยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เขา บีบตรงกลางออกแกะ อะไรเขาเรียก หักตรงกลางออกแล้วมันไส้ทะลักออกมาเป็นครีมเป็น อะไร โอ้โห น่าอร่อยมากเลยในทีวี แต่พอเราไปซื้อจริงๆ แปะออกมา มีแต่ไส้แห้งๆ จกตา อินเดียไม่มีนะ เนี่ยขนมเขาเนี่ย แต่ยี่ห้อเนี้ย เชียร์เลย อร่อย เห็นอย่างนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ สี่สิบ รูปีนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะเนี่ย มีทั้งหมดประมาณห้าห่อนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะประมาณห้าห่อ ยี่สิบ บาท สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างอื่นอีก แค่นี้ก่อนนะ ครับ